กำลังจะออกจากบ้านนะคะ เมื่อเช้าได้ยินเสียงแมวทะเลาะกัน พอเดินออกมาดูเนี่ย ปรากฏว่าเป็นน้องปาร์ตี้กับน้องจินดาทะเลาะกันนะคะ ปกติเนี่ยน้องปาร์ตี้เขาไม่เอาใครอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย ไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้นะคะ เขาก็จะสวยเลิศเชิดหยิ่ง แล้วก็เหวี่ยงวีนใส่ตัวนู้นตัวนี้เป็นเรื่องปกติในบ้านนะคะ เขาจะไม่ไม่เอาใคร แล้วก็นี่เป็นควันหลงของการต้มอกไก่
จับได้แล้ว จับได้แล้ว
เป็นควันหลงของการต้มอกไก่ให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ น้องแมวเนี่ยได้กินกันทั้งรอบดึกแล้วก็รอบเช้าด้วยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยพอต้มตอนดึกๆอ่ะผู้กองก็ต้มจนถึงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยนะคะ กลิ่นเนี่ยมันอบอวนไปทั่วบ้านหมดนะคะ น้องหมาก็ต้องคลุกข้าวให้กินด้วยนะคะ ผู้กองก็พยายามจะอ่าเหลือไว้ให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยเยอะมากที่สุดนะคะ แต่น้องแมวเนี่ยเขากินไม่เปลือง แล้วก็กินไม่ได้เยอะ กินตัวหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็อิ่มละประมาณนั้นนะคะ บางตัวไม่กินด้วยเฉยเมยมาก แต่สำหรับน้องลูกดาวแล้วก็พ่อปลาดุกแม่สายแก้วเนี่ยนะคะ นั่งอยู่แม่แม่สายแก้วในข้างไหน จะชอบอ่าเนื้อไก่มากๆกว่าเนื้อปลานะคะ แล้วก็มาดูกลุ่มแก๊งของน้องๆที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะเผื่อแผ่มาให้พวกเขาอยู่แล้ว กินอะไรกินเหมือนกันกินด้วยกันนะคะ น้องโตโร่นะคะ ก็สบายดีนะคะ น้องโตโร่เนี่ยหลังจากที่ไปหาหมอทุกวันจนกระทั่งคุณหมอให้หยุดไปวันเว้นวันนะคะ และในที่สุดเนี่ยก็แค่กินยาแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปแล้ว ตอนที่เวลาที่เขาทรุดเนี่ยทรุดจริงๆ น้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียจะทรุดง่าย ถ้าเขายังกินได้อยู่ยังรับยาที่เราป้อนอยู่เนี่ยรอดนะคะ ก็นี่เป็นโชว์ให้ดูแม่สายรุ้งนะคะ ตอนนี้สามารถจับเขาได้โดยที่ไม่ต้องอ่าไม่ต้องเอาผ้าคลุมแล้วนะคะ เขาก็เนี่ยเกาคอได้แล้ว แต่ว่ายังต้องระวังตัวอยู่บางทีเนี่ยเขายังมีขู่อยู่บ้างนะคะ ก็พยายามจะอ่านี่ประมาณปีที่สี่แล้วนะคะ ถึงทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาอ่านี่ควันหลงของการหุงข้าวให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ จะเห็นว่าเนื้อไก่กับข้าวเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ คลิปเมื่อวานเนี้ยลงไปยาวเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มันเหมือนยังเล่าเหตุการณ์ยังไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะตัดคลิปไหนออกสักคลิปเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันสนุกมาก <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจไปกับน้องๆด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆตำรวจผักไหแล้วเนี่ยที่เห็นว่าต้นเป็นคนที่ขับเรือเนี่ยดึงเนี่ยเวลาเราเหยียบแผ่นดินที่เป็นผืนดินเนี่ยทรายมันจะยุบลงไปเลยนะคะบางทีน้องๆเด็กๆเนี่ยเขายกกระสอบอาหารเนี่ยแล้วเหยียบทรายตรงขอบขอบขอบเรียกว่าขอบฝั่งเนี่ยทรายมันจะยุบลงไปเป็นเป็นรอยเท้าเราเลยนะคะ ถ้าเหยียบไม่ดีเนี่ยขาจะหล่นลงไปเลยนะคะ แล้วก็เรือนะคะ เมื่อวานนี้เรือสู้ชีวิตมาก ผู้กองก็นั่งอ่านความคิดเห็นที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้ที่จะให้ดูเรือเนี่ยเห็นไหมในเรือเนี่ยนะคะจะมีเป็นเหล็กทั้งลำเลยนะคะ แล้วก็ตรงหัวเรือเนี่ยมันจะเป็นจะเป็นรูแบบกำปั้นแหย่ลงไปได้เลย ซึ่งระหว่างที่เรือ ขับอยู่ในกลางน้ำเนี่ยนะคะซึ่งน้ำลึกมากผู้กองคิดว่าบางจุดบางจุดเนี่ยลึกถึงร้อยเมตรเลยนะคะก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคะถ้าน้ำมันเข้าไปในเรือเนี่ยก็จะจมนะคะต้องควบคุมน้องๆให้ยืนให้สม่ำเสมอกันทั่วเรือแล้ววิธีการขับเรือเนี่ยนะคะไม่ยากเลยนะคะสังเกตเรือเนี่ยมันจะมีเครื่องนะคะแล้วก็ ใช้วิธีการบังคับตรงก้านที่ผู้กองจับอยู่แล้วมันก็จะมีคันเร่งออยู่ตรงมือนั่นแหละนะคะถ้าท่านใดเนี่ยมีลูกสาวหรือว่าลูกชายเนี่ยฝึกไว้เลยนะคะว่ายเอาหัดฝึกให้ว่ายน้ำเป็นฝึกให้พายเรือให้เป็นฝึกให้ขับเรือเป็นนะคะแล้วทุกชนิดเนี่ยนะคะฝึกให้ขับให้เป็นเลยวันหนึ่งถ้าสมมติว่าเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยบางทีสมมติว่ามีกุญแจรถคาอยู่เนี่ยถ้าเราอาจจะต้องวิ่งหนีใครสักคนหนึ่งเพื่อตัวรอดเนี่ยนะคะถ้าถ้าเราขับเรือเป็นขับรถเป็นเนี่ยเราก็จะสามารถเอาตัวรอดได้นะน้องๆตำรวจเนี่ยก็สนุกสนานกันมากเลยนะคะแล้วก็ได้งานด้วยคือได้ส่งอาหารให้น้องหมาจรสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแบบนี้นะคะถึงจะเรียกว่าเรือนะคะมันต้องมีแอ่งอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราได้ใส่แต่ว่าเรือลำเล็กๆเมื่อกี้ก็สามารถบรรทุกอาหารได้เป็นสิบกระสอบอยู่นะคะอาหารในรอบต่อไปเนี่ยก็คิดว่าคงจะอาจจะต้องคงส่งทางเรืออยู่นะคะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยไม่ได้ลดลงง่ายๆนะคะอาจจะใช้เวลาสองเดือนถึงสามเดือนด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่มีทางระบายออกไปที่อื่นนะคะมันเป็นบ่อที่ลึกมากก็จะขังอยู่แบบนี้ค่อนข้างนานนะคะแล้วเมื่อเช้านี้นะคะเป็นวันพระผู้กองออกจากบ้านไปเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะตักอาหารอาหารเม็ดที่พี่น้องส่งกันมาเนี่ยมาแบ่งให้น้องหมาจรที่ออกมาจากแคมป์คนงานนะคะก็จะเป็นน้องบอดี้การ์ดน้อง
นะคะ
ยู เค นะคะแล้วก็ไปวันพระนะคะก็ไปถึงวัดนะคะก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะวันพระก็ได้ไป พบกับพระลงมาที่วัดนะคะแล้วก็ทำบุญใส่บาตรในวันพระนะคะจะเห็นว่าพระเนี่ยนะคะสึกออกไปเนี่ยหลายรูปแล้วนะคะก็เหลือพระที่จำพรรษาอยู่เนี่ยน้อยรูปลงแล้วนะคะพระลงมาเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดอะไรในเรื่องของการที่จะสึกยังไงนะคะก็ตามใจนะคะแล้วนี่เป็นอาหารที่พี่น้องส่งกันมาอาหารเปียกนะคะก็ตอนนี้อาหารเปียกบ้านเราขาดแคลนนะคะก็เลยจะเอาให้เฉพาะน้องแมวที่อยู่ในกลุ่มแก๊งของน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียเนี่ยบำรุงน้องๆตรงนี้ก่อนนะคะน้องสปาเกตตี้ก็สบายดีนะคะก็มีถูกน้องแสนสุขเนี่ยเกเรบ้างตามประสาของน้องแสนสุขแล้วนะคะแต่ก็ในในห้องที่ตอนนี้น้องๆที่ป่วยเป็นลิวคีเมียเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดตัวที่เห็นนะคะขาดน้องสีฝุ่นเพราะเมื่อกี้เอาน้องสีฝุ่นมากินข้าวชามข้างๆน้องแสนสุขเนี่ยน้องสีฝุ่นเนี่ยด้วยความรังเกียจน้องแสนสุขก็เลยบอกไม่กินข้าวดีกว่าถ้าให้กินข้างๆน้องแสนสุขนะคะแล้วมองออกไปกระจกข้างนอกของฝั่งที่น้องแมวที่ไม่ได้ป่วยนะคะก็เห็นน้องชบาแก้วน้องเรนโบว์น้องฟุตตี้นะคะอยากกินอาหารเปียกด้วยแต่จริงๆเนี่ยก็อยากให้กินเหมือนๆกันแต่ว่าด้วยความที่บ้านเราน้องแมวต้องเจ็ดสิบเจ็ดตัวนะคะเวลาให้กินทีเนี่ยต้องใช้อาหารเปียกแบบซองเนี่ยถึงสองลังสองลังทีเดียวถึงจะพอจนเหลือให้น้องๆกินได้นะคะก็เลยตอนนี้บำรุงให้น้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียก่อนนะคะก็จะเห็นว่าน้องสปาเกตตี้เนี่ยก็อยู่สบายดีนะอยู่ได้แหละนะคะแล้วก็ห้องเนี่ย ทะลุกันสองห้องนอนที่ผู้กองยกให้น้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียในในเวลาที่ อยู่ในในพื้นที่ในร่มแล้วก็มีกรงยักษ์หน้าบ้านที่สามารถออกไปได้ด้วยนะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีน้องแสนสุขเนี่ยก็จะเกเรของเขาอยู่แล้วบางวันเนี่ยก็ถูกเพื่อนๆรุมอัดอัดอัดเอาเหมือนกันนะเพื่อนๆหลายตัวเนี่ยรุมซ้อมเอาเลยทีเดียวเพราะว่าความแก่นเกเรของเขาน้องสีฝุ่นนะคะน้องสีฝุ่นก็ไม่ชอบน้องแสนสุขไม่มีน้องตัวไหนชอบน้องแสนสุขเลยนะคะในกลุ่มแก๊งที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะก็ค่อยๆปรับตัวไปแล้วออกมาหน้าบ้านเนี่ยน้องชบาแก้ว เล่นกับน้องหมาน้องจินนี่น้องหมาข้างนอกเนี่ยจะชอบอยากจะเกาะตะกายกรงเข้ามาเล่นกับน้องแมวบางทีน้องชบาแก้วเนี่ยเขาก็ตกใจเสียงหมาที่เห่ารวมๆกันหลายตัวก็เลยวิ่งขนตั้งเข้าบ้านมานะคะอันนี้น้องอีสเตอร์นะคะน้องอีสเตอร์เนี่ยจะหน้าตาคล้ายกับพ่อนมทองหยอดมากแต่ว่าตัวเขาเนี่ยผู้กองจะจะแยกออกเพราะว่าตัวน้องอีสเตอร์จะยาวกว่าน้องทองหยอดแล้วก็ตัวยังเล็กกว่าน้องทองหยอดเยอะอยู่นะคะด้วยความที่เป็นแมวเด็กที่เพิ่งเติบโตมาเขาก็จะทำหน้าตาตื่นๆนะคะเมื่อกี้คือหมาเขาเล่นกันแล้วเสียงดังเห่าเสียงดังเขาก็เลยวิ่งวิ่งหนีหมาเข้ามานะคะสำหรับน้องชบาแก้วนี่ก็เป็นแก๊งของลูกแม่เต็มถังน้องเรนโบว์น้องฟิตฟุตตี้น้องคีรีบูนนะคะ กลุ่มนี้ชอบไปไหนไปด้วยกันนะคะเขาเป็นลูกแม่เดียวกันนี่คือน้องวาเลนไทน์นะคะน้องวาเลนไทน์น้องอีสเตอร์น้องคริสต์มาสก็ติดแม่มณียันจนโตเลยนะคะถึงแม้ว่าแม่มณีจะไม่ใช่แม่เขาเนี่ยก็ติดตามไปไหนนอนด้วยกันอยู่แพะแพะพิงพิงกันไม่ไกลนี่คือพ่อนมทองหยอดนะคะจะจะเห็นว่าพ่อนมทองหยอดจะอ้วนกว่าพุงย้อยกว่าน้องอีสเตอร์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวนะคะหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ